สวัสดีครับ ผมโมชินะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเทคนิค Photoshop นะครับ เทคนิคนี้เขาเรียกว่าเทคนิคการทำรูปภาพหลาย ๆ รูปมาซ้อนเรียงกันเป็นภาพเดียวนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็ให้เราไปที่หัวข้อของเราที่ดูอยู่นี้ครับ Download Action นะครับ Download Action ที่อยู่ด้านบนวิดีโอนี้เลยครับ กดเลยนะครับ คลิกเลย ครับ แล้วก็โหลดกัน เริ่มต้นโหลดเลยนะครับ จากนั้นคราวนี้นะครับก็จะมีให้เราแตกไฟล์นะครับ ว่าเราใช้ CS ไหนนะครับ ตอนนี้ผมใช้ CS3 นะครับ ผมก็แตกไฟล์ CS3 ในที่นี้ผมแตกไว้ที่หน้าจอแล้วกันนะครับ ครับผม โอเค จากนั้นเราก็เปิด Photoshop ของเราได้เลยครับ คราวนี้นะครับ มาที่ Windows นะครับ แล้วก็คำว่า Action นะครับ Action จากนั้นนะครับ เห็นปุ่มเล็กๆตรงนี้ไหมฮะ ดูเมาส์ผมนะครับ กดครั้งหนึ่งครับ แล้วก็กดคำว่า Load Action ครับ จากนั้นให้เลือกไปหน้าจอนะครับ แล้วก็เลือกไปโฟลเดอร์เมื่อสักครู่นะครับ เลือกเอฟเฟกต์คำว่า PFX Big Picture นะครับ ครับผม ตอนนี้ก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ คราวนี้นะครับก็ให้เราเปิดภาพของเราขึ้นมาใน Photoshop เลยนะครับ ภาพที่เราต้องการที่จะแต่งนะครับ เอาเป็นว่าสมมุติตอนนี้ผมจะทำภาพนี้แล้วกันนะครับ ผมก็เปิดภาพผมขึ้นมาปั๊บ คราวนี้นะครับ ให้เรากดมาที่นี่ฮะ 25 Photo Correct อะไรเนี่ยนะครับ คราวนี้ก็กดปุ่ม play นะครับ กดเลยครับ แล้วรอสักครู่ครับ กด counting ครับ ตรงนี้ กด cancel ก็ได้ครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ โปรแกรมก็จะจัดการให้เราแบบอัตโนมัติเลย โดยที่เราไม่ต้องมานั่งทำเองเลยนะครับ สุดยอดมาก action นี้ จากนั้นกด counting ครับ โปรแกรมก็จะ test ให้เราดูนะครับ ว่าการหมุนหมุนหมุนของมันเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง มีรูปแบบอะไรบ้างนะครับ นะฮะ ก็จะมีหลายแบบมากมายนะครับ แล้วก็ stop เสร็จแล้วครับ เราก็จะได้ภาพ รูปแบบ หลายๆภาพมาเรียงกันและเป็นภาพเดียว ง่ายไหมครับ แค่นี้เองครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ